สวัสดีครับทุกคน เนี่ยจะตายแล้วถ่ายคลิปแล้ว
ไม่ทุกคน ไม้ต้านอะมดคันไฟกับตูดจริงอะ
บัมมึงเว้ย
แลกกันไหมแลกกันไหม
รอแป๊บนึง เอ้ว
ปีเจ็ดศูนย์ทุกคนต้องยื่นภาษี
แป๊บนึงขอมาเปิดไข่ก่อน ที่ผมมีเรื่องอย่างนี้เพราะว่า ผมเอารหัสหลักเข้ามาแป๊บนึง แป๊บนึงนะครับทุกคน
มดแกอยู่ไหนวะเพื่อน
แป๊บนึงดิเพื่อน มันมันอยู่ไหนวะ เนี่ย
แลกกันไหม
มันมดขี้กับมดแดง
แลกแลกไหนแลกไหน
อ่ะได้ได้ได้ เสร็จผมละ ว่าพูดเล่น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 ละ
อ้าว
แป๊บนึงมันต้องกดเทรดว่ะอ๋อนี่ไงนี่ไงกดมีมีผมไม่กดแล้วให้แล้ว
อ้าว แล้วมดมึงขอกูของมดแดงเพื่อนกูของมดแดงมึงแลกกับ
ก็นี่ไงมดแดง
มดแดงอะไรมึงดูดี
เออจริงว่ะลืมลืมลืมตัวโทษโทษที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  โทษทีโทษทีโทษทีโทษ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 
ๆนี่นี่นี่แหละมดแดงที่ฉันต้องการ
อ่ะเอาไป
เลส ไอตัวนี้มันกากกลัวนี่หว่าไอ้เหี้ย ชิบหายแล้ว
นั่น เดินต้ม
ว้า ไหนกูขอกูขอแหกตาเวลยี่สิบเก้าเพื่อนกูขอไอ้โชคดีอันนั้นแม่งเวลอันนั้นแม่งเวลสาม
ไม่เป็นไรเราไม่ปักอยู่แล้ว
ขอตอบว่ามดตัวใหญ่มาก เพื่อนเฮ้ยปาปาผมไม่ได้ทำอะไรกับมดไอ้ก้านะครับ ใช่ไหมเพื่อน
อันนี้มดเก้านะเว้ย
ตาตั้งเลย
ว่า
เอ็งพามาดูหน่อยดิว่า ว่าว่ามันจะติดอันยักษ์อ่ะมันต้องเป็น อันไหนอ่ะ
บอมต้องขอมาดูกุญแจก่อน
อันยักษ์อ่ะ
แมวลุงก็ยังรีสต็อกแล้ว
เอาตั้งว่าอันยักษ์มันต้องเป็นอันไหนอ่ะมันที่มันต้องขึ้นต้นด้วยตัวอะไรอ่ะ ที่เอาที่เอาสัตว์ไปใส่อ่ะ
ไม่รู้อ่ะเพราะเราเห็นคนอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นต้นถึงพันบาทขาย สวยสวยสวย
มันคล้ายอะไรอ่ะตั้ง
ไม่รู้อ่ะเพราะว่า เพราะว่ามันต้องเป็นอะไรอ่ะ เพราะว่ามัน มันจะมีโอกาสได้สัตว์ยักษ์อ่ะ
อ๋อ กูอยากได้สัตว์ยักษ์ว่ะ
มันจะมันจะไม่มีอะไรเลยยกเว้นได้สัตว์ยักษ์มันจะมีโอกาสได้ติดสัตว์ยักษ์ เนี่ยเนี่ยนะครับรหัสไก่ผม นะครับ รหัสไก่ผมเอง
ตั้งแต่ที่เองเล่นมาเองเคยเอาสัตว์ไปใส่ในตู้นั้นยังอ่ะ
รหัสไก่ ยังเลย มิว
เราก็ยังเหมือนกันวะดัง
มา ใครยังกดเพิ่มเพื่อนเราวะ
ไปเลย กูเก็บไม้ไผ่ได้ไม้ไผ่
<laughs>
ไม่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 ใช่กูเก็บผลที่เป็นไม้ไผ่แล้วกูได้ผลที่มันเป็นไม้ไผ่
ฮะ
สงสัยเป็นพ่อมด
มึงว่าไงนะเมื่อกี้มิวเมื่อกี้พูดว่าไงนะ
เราเราเราเก็บไผ่อ่ะแล้วแล้วก็ได้ไผ่ แสดงว่าถ้าเราถ้าเราถ้าเรามีโอกาสเก็บ candy blossom ขนาดใหญ่อ่ะเราจะมีโอกาสได้ candy blossom ไผ่กูไม่มี
มิวแล้วถ้า แล้วถ้าเก็บแคนดี้ปลาช่อนน่ะ มันคือปลาช่อนมันมันไม่ใช่บอสซัม มันคนละแบบ
เอ๊ะทำไมมดมดมดไอที่มดที่ไอ้ก้าวให้เองไปอ่ะ มันใหญ่กว่าของเราเองนะเว้ย
รู้รู้รู้
มันมันมันน้ำหนักเท่าไหร่วะกูขอแงะออกมาดูก่อน
มิวเราจะแก้เรามิวเราจะแก้แค่ได้ให้รหัสหลักเราอะมีเรามีนกเงือกสองตัว
ขอใส่กู
มิวเราจะปลอบเราจะปลอบใช้ละเราจะปลอบใจรหัสหลักเรา ที่โดนเอ็งบิดนี่เอาไปเลยนกเงือก นี่นี่ ปฏิเสธก่อน ปฏิเสธเพราะว่า
ไว้เลยท็อปอยู่ไหนวะ
อืม ไอเลียงชิงพาซินี่นี่ไงเอ้ยไม่เอาเอานี่กาก หาตัวสัตว์ดีๆก่อน นี่แต่นกเงือกอะ อันนี้ไม่ใช่ เฮ้ยนี่ไงน้องตุน ตุนตุนตุนเอาไปเลย รับหน่อย นี่น้องตุน
กูใส่ปูสองตัวแค่นั้นแหละ
นี่ไงแล้วก็น้องต่อ เอาไปเลยสองตัวเลยน้อง นี่แก้แค้น บาเร็วคุ้มกว่าร้อยล้านเท่า
มันมีปูจิ๋วติดที่ของไอ้ตั้งมาขโมยตังกู
มั่ว แล้วปูใครมันมาอยู่วะน่ะ มิว
อะไร
ปูในรหัสหลัก ไอ้ปูในรหัสไก่เราระวังไป แล้วเราเอา seed pack มาแล้วกัน ตัวดีวะ โอ้โห ได้ตัวกะ แล้วได้พริกเขียว
ของไม่อย่างดีเหรอเพื่อน
ตอมไม่มีอยู่จริงฟางเพียงทูอยู่นะ
เชื่อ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 ต่อจะว่าการ์ตูนกู
<laughs>
มาเล่นเครื่องเล่นบ้าน
ทางไม่มีอยู่จริงพางผิง เฮ้ยมีเรานั่งด้วยมิวแป๊บนึงเอ็งอย่าเพิ่งเอ็งเอ็งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
อ้าว
อะไร
เอ็งลองมาที่ ร้านค่ะเอ็งเดินมาดูตรง เนี่ย
นี่ลองวาบ้างดิ เดี๋ยวเราไว้วาบ้าง ยาว ทำไมตัวเราลอย
ตั้งไว้ได้
ไหนลองเอารหัสหลักมาบ้างดิ มีแล้วนั่ง หรือว่ายืนวะ
ฮะจริงไหม
ทางไม่มีอยู่จริงทางเพียงมีอยู่ใจ
ตุงตะดุงตุ้งตุงซ้ำมันลงตุ้งเอ็นเอ็นรู้ไหมว่าเราทำแบบนี้ต้องทำไง
ทำไง
ตามมามา
แป๊บหนึ่ง